กองพันสัตว์ต่างกรมการสัตว์ทหารบกดำเนินการปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนดินโคลนถล่มหมู่บ้านในตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย จัดกำลังชุดจิตอาสาขนย้ายเข้าของที่ได้รับจากการบริจาคจากเฮลิคอปเตอร์กองบิน 41 และดำเนินการสำรวจพื้นที่การปฏิบัติงานด้านสัตว์ต่าง ในวันที่ 16 กันยายน 2567 ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนดินโคลนถล่มโดยให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย 6 หมู่บ้าน 1. หมู่บ้านผาบือ 2. ป่าซางนาเงิน 3. บ้านอาขา 4. บ้านลาฮู 5. บ้านป่าซางแสงสุดแดน 6. บ้านปางหนูพัฒนา ในระยะทางสิ้นสุดยานยนต์ 8 กิโลเมตร เข้าสู่หมู่บ้าน 6 กิโลเมตร รวมระยะทางไปกลับ 28 กิโลเมตร การขนส่งเสบียงทั้ง 9 หมู่บ้านมีตัวแทนหมู่บ้าน เพื่อรอรับเสบียงที่จุดรวมพลของหมู่บ้านผาบือ ใช้เส้นทางเดียว จะเห็นได้ว่าเส้นทางที่ทางหน่วยเราได้สนับสนุนการส่งกำลังสถานการสัตว์นั้นไม่ได้ราบรื่นเลย ปัญหาดินโคลนถล่มทำให้เกิดการบดบังทัศนวิสัย น้องล่อก็ลุยไปได้หมดเลยครับ การปฏิบัติการช่วยเหลือถัดไปนะครับดำเนินการส่งกำลังสายการสัตว์มอบของบริจาคให้กับหมู่บ้านป่าซางอาคาหมู่ที่ 16 ตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย โดยมีผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านรับของเป็นที่เรียบร้อย ระยะทางไปกลับ 15 กิโลเมตรครับ ทางเราจะรายงานสถานการณ์การช่วยเหลือประชาชนดินโคลนถล่มให้ทราบในโอกาสต่อไป ขอบคุณครับ